ครับสวัสดีครับผม เด็บ นี่อย่างท่านอยู่ครับ นี่ตอนนี้กำลังทำอย่างครับ ครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่กับน้องเดฟนะครับ ซึ่งอยู่ในไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ เดฟเป็นคนทำการเกษตรในไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ เป็นการเกษตรที่ทำด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ในไร่อ้อมกอดภูเขาแห่งนี้ยังใช้เทคโนโลยีของระบบโซลาร์เซลล์ครับมาใช้ในการเกษตร แล้วก็เดฟนะครับยังมีความสามารถครับในการดูแลช้างครับหรือว่าเป็นควานช้างในตัวนะครับ นอกจากจะเป็นควานช้างแล้วนะครับ เดฟยังมีความสามารถในการเป็นไกด์ครับให้กับไร่อ้อมกอดภูเขาแห่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปปะกับน้องเดฟ ปลูกผัก เป็นผักปลอดสารนะครับ มีผักอย่างพ่อนะครับ กินนี่ กินนี่นี่จะเป็นจะได้ฮะ เอาไปพัดนะครับ
ครับแล้วนี่จะเป็น ที่พอครับ มัน ฝรั่ง
อ๋อมันฝรั่งเนาะ
ครับส่วนมากมันเป็นของญี่ปุ่นนะครับพอดีญี่ปุ่นมาทำ
อ๋อจะเป็นผักของญี่ปุ่นนะครับ
ครับครับนี่ ออกหมดแล้วครับ เพราะที่นี่เอาไปลงในแปลงนี้ครับ
อ๋อเพาะที่นี่แล้วเอามาปลูกในแปลงนี้ไหมครับ
นี่มี ขมิ้นป่ามีข้าวโพด
นี่เป็นแปลงขมิ้นป่า
แปลงแรกครับขมิ้นป่าแล้วอันนี้ข้าวโพดญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้ ของญี่ปุ่นเนาะ
ครับ เป็นถั่ว
แล้วประมาณกี่เดือนเนี่ยมันถึงจะออกผลมันครับ
ประมาณ2 เดือนครับพี่
2 เดือนนะ
ครับเอาไปขายในเวียงครับ
อ๋อจะเป็น พืช พันธุ์ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ มีตลาดของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เกษตรที่นี่คือเราทำเกษตรสมัยใหม่ครับ มีการใช้เอนไซม์มาช่วยในการทำเกษตรโดยใช้สารเคมีครับ
ครับ
คือเอนไซม์ตัวนี้มาจาก ญี่ปุ่นเป็นคนผลิตมาให้ใจที่นี่ครับ
ครับแล้ว
หลักๆนี่ก็ปลูกพวก ผักที่ใช้กินอย่างนี้มีมันฝรั่งมีผักบุ้งมีสกินี่ฟักทองแล้วก็พวกถั่วข้าวโพดอย่างนี้ครับ ก็ เริ่มต้นจากการปรับสภาพดินนี่คือเขาใช้ปุ๋ยขี้จ๊างที่นี่มาใช้เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพให้พืชผักที่นี่ครับให้มันได้ผลประโยชน์ ดีขึ้น
แล้วก็ใช้สารเอนไซม์
เป็น ครับแล้วใช้เอนไซม์มาช่วย
ในการปรับสภาพดินนะครับ
ครับ แล้วพี่อยู่ตรงนี้ผมไม่มา
อ๋อแต่วันนี้เขาไม่ได้มาเนาะ
ครับไม่ได้มา
ก็จะมีตลาดที่ว่าคนญี่ปุ่นจะมาซื้อผัก ที่เขาปลูกนี่นะ
ครับเขามีตลาดของเขาอยู่แล้วครับแค่ไปส่งให้เขาเขาคือเขา
อ๋อ
เป็นคนเขาอยู่ในไทยเนี่ยครับเขาปิดบ้านไม่ได้คือ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรวมกันเป็นกลุ่มครับแล้วก็ตลาดเขาจะดีครับ
เขาก็จะกินผักของบ้านเขานะ
ครับครับ
ครับผมแล้วผักบุ้งนี่แม่นของญี่ปุ่นนะครับ
ผักบุ้งนี่ของไทยเนี่ยครับ
ของไทยนะฮะ
แต่ คือหลักๆที่นี่ครับที่เขาปลูกนี่คือเขาบ่ใช้พวกสารพวกอย่างแต่เขาใช้เอนไซม์ครับเขาว่าเอนไซม์
เอนไซม์
ครับเอนไซม์
เราทำมาจากไหนฮะ
มันผลิตมาจากพืชครับประมาณ600กว่าชนิดนี่มีตัวอย่าง ทำคนเดียวครับพี่ทำกันเอง นี่มันเป็นน้ำหมักพี่คล้ายๆน้ำหมักตัวนี้เป็น ปรับดินครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวปรับดินนะฮะเราเอา
ครับแล้ว
ผสมน้ำ
ผสมน้ำครับ คือโดยตามหลักก็ อันนี้ลิตรหนึ่งต่อน้ำ250 ลิตร
ลิตรหนึ่งต่อน้ำ250 ลิตรแล้วเอาฉีดพ่น
ครับ พ่นครับพ่นตอนปรับสภาพดินตอนที่ยังไม่ได้ปลูกเยอะๆครับอันนี้คือปรับแล้วครับ
อ๋อตอนนี้เขาปรับแล้ว
มีขี้จ้างขี้งัวแล้วก็ดิน แล้วก็เอนไซม์
ขี้จ้างและขี้งัวนี่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ
ครับ เอามาหมักด้วยกันก่อน
อืม
ครับ
เสร็จแล้วประมาณกี่วันเขาถึงจะลงเมล็ดพันธุ์ได้
ถ้าให้ดีก็คือใส่เอนไซม์ไปสัก3 รอบในการปรับดินครับแล้วก็เอามาปลูก
อืม
แล้วตอนปลูกเขาจะมีเอนไซม์ตัวเป็นสำหรับพืชโดยเฉพาะจะเป็นสีสายครับไม่ใช่สีขุ่นครับ
พืชมันก็จะออกมาแบบงามนะ
ครับครับ
ที่เราทำอยู่นี่มันจะเป็นห้องว่าผักออร์แกนิกก่อนหรือว่าผัก
ออร์แกนิกครับตัวนี้เสนอไปกับอำเภอครับจะเอามาใช้ในของภาคเหนือตอนนี้ครับ
ที่เกษตรอำเภอแม่แตงเขานะครับ
ที่จังหวัดเลยครับ
อ๋อตอนนี้แล้วจังหวัดจะมาดู
จังหวัดมาดูไปอู้กันรอบหนึ่งแล้วครับแล้วเขากำลังจะมาดูวันที่หน้าเนี่ยครับ
ครับเกษตรจังหวัดไหมนะครับ
ครับ
เกษตรจังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับ
เชียงใหม่นะครับมีคนเป็นอาจารย์ของมชมาด้วยครับดร
อ๋อจะมาดูแปลงเกษตรที่เราทำอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อื
พอดีผมขอเอาเอ็มไซตัวนี้ไปเสนอกับจังหวัดครับเขาจะเอาไปลองใช้กับอินทนนท์ที่แรกดอยอินทนนท์ตึงดอยเลยครับ
ม เป็นโครงการหลวงก็ไปนะครับ
คือเขาพยายามคือ กุฏิฮือใจเป็นยาบ่ฮือใจยาฆ่าแมลงยาพวกนี้จะฮือมันใจตัวนี้แทน
ครับ ครับ
ครับ มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่คล้ายๆ EM นะพี่แต่มันเป็น EMBC ตัวนี้
ครับเพราะว่าเกษตรยุคใหม่นะครับ
ครับ
ใช้เทคโนโลยีในการ ทำเกษตร
ครับ
ครับ
มีเทคโนโลยีมาช่วยครับ
แล้วก็ปลอดสารพิษนะครับ
ครับ
ครับอันนี้คือไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ
ครับ
ของท่านนายกเทียนนะครับ ครับช่วงที่ มีนักท่องเที่ยวมาแอวแล้ว
ครับ
ไปขี่ช้างเหรอ
ผมเป็นไกด์ครับหลักๆครับ
เป็นไกด์เนาะไม่ได้เป็นควานช้างนะครับ
ไม่ได้เป็นเคยเป็นครับ ผมพอจ้างได้หมดครับ
ก็เลี้ยงช้างตัวนะครับ
ยังจ้างตัวได้ครับ
ใช้เวลาว่างตอนเลี้ยงช้างก็มาทำสวนเกษตรเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับที่เราอยู่นี้ครับเป็นแปลงผักนะครับในไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ เป็นผัก ปลอดสารนะครับ ในไร่อ้อมกอดจะเป็นผักปลอดสารทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีหอม เทียมนะครับผักกาดแล้วก็ แตงกวานะครับ บ้านเราฮ้องบะแตงนะครับ ครับนอกจากเราทำแบบเกษตรอินทรีย์นะ แล้วก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีของระบบโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาใช้ในส่วนนี้นะครับ
ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยครับบ่มีไฟฟ้าใจรักก็คือเจ้าของเนาะ
ครับ
นายกเขาบ่ค่อยใช้ไฟฟ้าเขาให้ใช้โซลาร์เซลล์เขาแค่ ทำแบบ คือมันเป็นธรรมชาติแต่พี่ที่นี่คือบ่ใช้ไฟเลย
ครับ
ครับ
คือใช้แบบพลังงานทดแทนมาเลยนะครับ
โซลาร์เซลล์ แม่นครับแม่น
ครับนี่เป็นนวัตกรรมการทำเกษตรสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนได้ตัวเองนะครับ ครับนะครับส่วนบ้านตำบลเนี่ยส่วนใหญ่นี่ แขกนักท่องเที่ยวที่ไหนจะมาพักกันครับ
ส่วนมากเมื่อก่อนนี่เป็นอาสาสมัครนักเรียนแลกเปลี่ยนของต่างประเทศจะมาพักจะมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงช้างดูแลช้างครับนี่ครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นให้ลูกค้าคนไทยมาถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆมีที่พักให้ครับ
ตอนนี้มีที่พักอยู่ประมาณกี่หลังครับ
มีนี่อยู่สี่หลังแล้วบนถึงสี่หลังครับ
ข้างบนสี่หลังนะครับ ข้างบนนี่จะมีห้องน้ำในตัวครับ
มีห้องน้ำในตัวครับมีน้ำอุ่นด้วยครับ มีเตียงหลังหนึ่งมีสองห้องครับพี่
เราอยากจะพักโซนข้างบนหรือว่าโซนข้างล่างก็สามารถเลือกได้นะครับ
เป็นครอบครัวใหญ่ๆมาพักนี่เลย
ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถพัก บ้านหลังใหญ่ได้นะครับ
ได้เลย
รองรับได้กี่คนครับบ้านหลังใหญ่ครับ
หลังใหญ่ห้องหนึ่งได้สองคนครับพี่มีประมาณสี่คนหลังหนึ่งครับ
สี่คนนะครับ ครับผมขอบคุณครับ นี่ปีเป็นไปไหนนะ
สีส้มพี่
สีมะส้มเนาะ ฤดูสีมะส้มนะครับ
อืม
จะก็จะเห็นหลายๆคนแบกไม้ซาวกันนะครับ <laughs> ไม้ซาวยาวๆนะเพื่อ ไปสีมะส้มหรือว่าไปแย่ไข่มดแดงนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณห้องพักนะครับของไร่อ้อมกอดภูเขาครับตอนนี้ผมอยู่ห้องพักบริเวณด้านข้างบนนะครับ ของไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศวิวตั้งลุ่มครับหรือวิวข้างล่างครับที่สวยงามนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ มีบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ มีบรรยากาศดอกไม้ครับแล้วก็บรรยากาศที่ มีธรรมชาติ ที่ น่ามาพักผ่อนนะครับสำหรับที่นี่ครับไร่อ้อมกอดภูเขานะครับอยู่กับอีกบุคคลหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในไร่อ้อมกอดภูเขานะครับชื่อน้องโก้นะครับน้องโก้จะมาสาธิตวิธีการดริปกาแฟในสมัยโบราณให้เราได้ ชิมกันนะครับให้ผมได้ชิมนะครับแล้วผมจะบอกรสชาติให้กับท่านผู้ชมครับว่ารสชาติของกาแฟสมัยโบราณครับที่ยังไม่มีเครื่องคั่วกาแฟครับ เขาใช้วิธีคั่วกาแฟกันแบบไหนครับเดี๋ยวไปเจอกับน้องโก้นะครับ ครับสวัสดีครับโก้ครับ
ครับ
จะมาคั่วกาแฟให้
สวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะมาคั่วกาแฟ เราจะใช้ตะแกรงฮะ ตะแกรงที่นี่เราก็สั่งมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะพี่นะกาแฟตะแกรงนี่วิธีใช้คือใช้เตาถ่าน กาแฟก็มีอยู่หลายขั้นตอนฮะบางคนชอบแบบคั่วอ่อนมีคั่วเข้มคั่วกลางฮะ มีหลายแบบถ้าใครคนไหนชอบแบบคั่วอ่อนก็คือแบบอบเปรี้ยวๆหน่อย เวลาคั่วก็เขย่าไปอย่างนี้ฮะเขย่าไป การระบบการใช้ไฟก็สำคัญนะฮะการใช้ไฟบางที่เขาจะใช้กระทะ บางที่เขาใช้หม้อดินฮะเวลาคั่วแต่ของที่นี่เราใช้ตะแกรง
ครับ
คั่วไปถ้าคั่วอ่อนก็คือประมาณ15นาทีพี่15นาทีถ้าคั่วกลางว่า20นาทีฮะถ้าคั่วเข้มก็คือสีดำหน่อยใช้เวลาประมาณ30นาทีฮะ
ใช้ตะแกรง อ๋อถ้าคั่วเข้มนี่คือรสชาติกาแฟมันจะออกขมๆไหมครับ
มันคมๆหน่อยใช่ ครับเวลาเนี้ยอันนี้ถือว่าคั่วกลางเดี๋ยวจะให้พี่ๆอันนี้คั่วกลางฮะมาดูสีจะไม่ถือว่าสีดำเกินนะฮะดูสีแบบ
อ๋อ
ไม่ถือว่าอ่อนไป
ครับ
จะไม่ถือว่าเปรี้ยวนะ เวลาคั่วเสร็จแล้วเราก็ค่อยบดใส่ข้าวเครื่องบด เครื่องบดก็มีอยู่หลายแบบ ถ้าเรากินคนเดียวนะฮะใช้เครื่องตัวเล็กก็ได้แต่ถ้ากินหลายคนอย่างนี้เราใช้เครื่องใหญ่ เวลาคั่วก็ ประมาณสัก10 นาที15 นาทีทิ้งไว้ก่อนให้มันเย็นแล้วก็เอามาใส่ เครื่องบด เวลาบดก็คือเราจะใช้ มือ พี่จะลองดูบดนะฮะอันนี้เราจะใช้มือ ดริปกาแฟ
บดเสร็จแล้ว เราจะมาดริปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ดริป
กาแฟนะครับว่าการบดกาแฟโบราณนะครับทำกันอย่างไรนะครับแล้ว หลังจากที่ผมบดเสร็จแล้วครับผมจะลองเอากาแฟที่ผมบดนะครับมาชงดูครับว่ากาแฟที่เราทำแบบโบราณนะครับกินแบบโบราณในสถานที่ที่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ จะมีรสชาติของกาแฟนะ ลำเท่าใดนะครับท่านผู้ชมอยากจะมาชิมด้วยตัวเองครับก็มาได้เลยนะครับที่ไร่อ้อมกอดภูเขาครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับโอเค
หลังจากที่เราบดกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเตรียมน้ำร้อนนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ
ใช่
มาทำการชงกาแฟนะครับ นี่เรียกว่าอย่างครับนะครับ
แผ่นกรองแผ่นกรองพี่
แผ่นกรองกาแฟนะครับ
ใช่ใช่ใช่ มันนี่มันมีอยู่หลายแบบนะแล้วแต่เราจะใส่เราจะสั่งไซส์มันมีหลายไซส์นะอันนี้มันใหญ่ไปพอดีมันจะต้องเป๊ะพอดีเลย
อ๋อ นี่นะครับ
ของพี่จะดื่มกี่คนวันนี้มี3-4
ที่กรองกาแฟ
คนเนาะเอาสักใส่สักพอดีพอดี
ครับ
พี่เทใส่ที่นี่เลยนะเทกาแฟใส่ ที่พวกเราบดเมื่อกี้
ครับตอนนี้โก้ก็ได้เอากาแฟลงที่กล่องนะครับกรองกาแฟนะ
กาแฟที่นี่คือเป็นอาราบิก้าพี่นะ
กาแฟอาราบิก้านะครับ
ครับไม่ใช่โรบัสต้านะฮะเดี๋ยวผม
ครับอันนี้เป็นกาแฟนะครับที่เราบดกันเมื่อกี้นะครับแล้วเรานำมาใส่ในกระดาษกรองนะครับ ก็จะได้ กระดาษกรองที่ใส่กาแฟที่เราบดนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปเราจะเอาน้ำร้อน
ดิบ
ดริปนะครับดริปกาแฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราดริปกาแฟ วิธีทำการดริปกาแฟโบราณเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ตอนนี้โก้ก็ได้เตรียมน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้โก้ครับดริปกาแฟโบราณให้เราได้ดูนะครับว่า
พี่ดริปเองก็ได้นะฮะเดี๋ยวให้พี่ดริปเองก็ได้นะแล้วแต่นะฮะพี่จะลองดริปเอง
สมัยก่อนครับ ไปผมจะลองดริปกาแฟนะครับ กาแฟแถวนี้มันมีกี่อย่างครับมีกี่แบบครับกาแฟครับ
มีหลายแบบพี่กาแฟ มีอาราบิก้ามีโรบัสต้าพวกนี้ฮะแต่กาแฟก็แยกไปอีกถ้าอาราบิก้าก็แยกเชียงใหม่เชียงใหม่คือเชียงใหม่80พวกนี้ฮะ
ครับ อืม
สีเหลืองแถวๆนี้เราก็ปลูกไว้หลายอย่างนะฮะ
ครับ
ต้นกาแฟ
แล้วส่วนใหญ่ เขาปลูกที่นี่จะเป็นกาแฟแบบไร้สารเลยนะครับ
ครับใช่เป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกนะฮะ
เราจะใช้ที่นี่คือ เป็นปุ๋ยขี้ช้างพี่
ปุ๋ยขี้ช้างนะครับในช้างที่เราเลี้ยงไว้ในไร่อ้อมกอดนี่ไหมฮะ
ปุ๋ยขี้ช้างครับ ครับใช่
นำขี้ช้างหรือว่ามูลช้างมาทำเป็นปุ๋ยกับหนึ่ง
ทำเป็น ครับครับ
กับพืชผักที่เราปลูก
เราหมักไว้เราใช้เอนไซม์ฮะเราใช้เอนไซม์พ่น
อ๋อเอ็มไซที่ผมไปดูเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเอนไซม์
อ๋อครับผม
เป็นออร์แกนิกหมดเลย
ครับ ก็ โอเคยังครับ
ครับ ให้มันปรับ เดี๋ยวผมจะเทนะฮะอันนี้ให้พี่ลองชิม นี่คั่วกลางพี่นะ
นี่คั่วกลางนะครับ
สีออกมาเป็นแบบ การจิบกาแฟพี่นะ
ครับ
ค่อยๆจิบ เหมือนกับการจิบไวน์จิบค็อกเทลนะค่อยๆจิบ
อ๋อไม่เหมือนกับการจีบสาวแล้วครับเหมือนกันนะฮะ
ไม่มันคนละอย่างพี่จีบสาวนี่มันต้องมี
อ๋อคนละอย่างครับการจีบสาวนะครับ
เทคนิคพี่ถ้าจีบสาวใช่บางทีมีเทคนิคก็ไม่พอนั้นต้องใช้อาชีวะด้วยนะ
ต้องมีเทคนิคนะฮะ อ๋อกาแฟกันเหมือนกัน
<laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> ต้องมีอาชีวะด้วยครับการทำกาแฟก็เหมือนกันครับต้องมีอาชีวะเหมือนกันนะฮะ
ลอง ครับ ค่อยๆจิบอะพี่ค่อยๆซดพี่มินี่พี่ฟังเสียงด้วย
<laughs> ครับเดี๋ยวลองจิบกาแฟครับ อ๋อเรียกว่าสูตรกาแฟป่ะฮะ
ใช่
อ๋อ
มันมีความเปรี้ยวความหวานหรือว่าความหอมอยู่ในตัวพี่ค่อยๆจิบไปเหมือนค่อยๆจิบเหมือนก็จิบไวน์ เนี่ย
อ๋อ
ได้เออนั่นแหละ
อ๋อ ครับ แต่มันหอมนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะให้
มันได้รสชาตินะครับในความเป็นธรรมชาตินะครับ
น้องอีกสองคน
ของกาแฟที่ไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ
โอเคพี่เราให้พี่อีกสองคนลองให้ชิมดูกัน ว่าชอบแบบไหน
อืม
เราลองชิมกาแฟ เป็นคั่วกลางพี่
คุณเต้ครับ กาแฟครับผม
ครับ
กาแฟเพื่อคุณเต้ชิมนะครับ
ลองชิมว่าเป็นยังไง
กาแฟดริปเองครับ
เดี๋ยวพี่ให้อีกคนหนึ่ง คนนี้ชื่อ
เป็นไงบ้างครับรสชาติครับ
พี่ชาติคนนี้
ขอให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกแก้วหนึ่งครับ ให้กับพี่ชาตินะครับ
แต่จะบอกว่ากาแฟพวกนี้พี่นะ
ครับ
แต่ถ้าเวลาดื่มต้องดื่มสดๆพี่ถ้าใส่นมใส่น้ำตาลรสชาติมันจะเปลี่ยนนะฮะ
พี่ชาตินะครับ
ไปคนละแบบเลย
โอ้โห ขมขมเข้มเข้มโคโค่
<laughs> ขมๆเข้มๆนะฮะ นี่ครับกาแฟนะครับ รสชาติที่เราทำเองนะครับ ในไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ
อันนี้ได้3 ปีนะต้นนี้
ต้นกาแฟนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันกำลังออกดอกนะครับ
อันนี้3 ปีนะพี่นะ
ต้นนี้3 ปีนะครับ
ต้นกาแฟ
ต้นกาแฟนะครับ
บางที่เขาทำเป็นดอกกาแฟทำเป็นชาฮะดอกกาแฟแบบนี้มันนี่เขาไปตากแห้งนี่ดอกกาแฟที่มันตกละเอาไปตากแห้งแล้วไปเก็บแล้วทำเป็นชา
อ๋อ ทำเป็นชาได้นะครับ
ขายแพงกว่าเมล็ดของมันอีกตัวนี้ฮะดอกกาแฟนะฮะ บางที่เขาทำเป็นเปลือกกาแฟทำเป็นชาแล้วทำเป็นขนมก็มีกินได้ฮะ
คือมันจะมีปริมาณที่น้อยนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับ
ครับ
รสชาติ
รสชาติมันจะมีความหอมครับ
ราคามันเลยแพงฮะรสชาติมันก็จะหอมนะครับ
กาแฟนี่กินได้ทุกอย่างเหมือนกับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มันกินได้ง่าย
นี่ครับนี่คือความรู้ของเรื่องของกาแฟนะครับ
เดี๋ยวท่านพี่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าสวนก็มีนะฮะสวนอีกหลังบ้านแถวๆนี้มีสวนกาแฟอยู่กำลังปลูกได้ปี2 ปีนะฮะ
อ๋อครับผมได้เลยครับ
พี่ครับผมนี่อันนี้ชาฮะ
ชาเปลือกกาแฟครับ จากไร่อ้อมกอดภูเขา
แต่ให้เราไม่กินนะแต่พอรับหลังคือแบบ
ไม่ได้
เราก็ไม่กินเลย
เดี๋ยว
อุ้ยสบู่ใครอ่ะอันเนี้ย
ของใครสวย
สวยด้วย ของน้อง ไหน จริงเหรอคะ ไม่ใช่ของเขาค่ะ
จะพอ
หนูถ้าพี่ถามถึงรุ่นพี่ทางคณะทันตะแบบสักประมาณจบไปแล้ว2 ปีจะรู้จักไหม ชื่อพี่เวีย
ที่มออะไรครับ
มอเดียวกับหนูนั่นแหละ ชื่อพี่เวียขาวๆผอมๆ
และสำหรับทริปนี้นะครับต้องขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เราจะขึ้นมากันแหมครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไร่อ้อมกอดภูเขานะครับ ตอนนี้เจ้าของไร่ไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรานัดกันอีกประมาณ แหมปกี่วันนี้ครับ ผมจะขึ้นมาที่ไร่อ้อมกอดภูเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ